อาไอ้หนไม่ไหนมัาวะพวกน้ำบ้าเลยนะลูกจบนี่าจะไปต่อไหนวะหาดูอะไร่อไอ้คนหายไปไ้ของนั้นนจังวะไอ้ที่กูไม่ฉีบจริงเออทำไมหน้าได้เหรอววะ กานีวะที่แค่สิบนาทีก็ไหวเลยเว้ยโมก็เหกับบ้านุณพี่ฮ่านี่ก็พอมึง <c oughs> เ้ยเมื่อะไรบีมันจะมาวะนี่ก็ครึ่งชมมันนว่ชวโมงแล้วนะสอบอะไรนะเมืวะสอบวิชาอะไรวะวิทยาศาสตร์เลยเตี้ยสตร์เออมาถนาดน่าเกินหัวต้องใส่เออแต่ข้อสอบมันก็ยากจริงนะเว้ยเออก็จริงก็คงมาแหละมันทำได้เลยมันแต่กูกูอยู่แล้วเลยเออใช่ร้องไม่ควนเดียวแบบนานง<อ>านงานเลย พอดูหมเลยสอบได้ไหมได้เลยางว่าแล้วกูกรูสามคนตอบได้มึงไม่อ่านหนังสือไงไอ้ยี่กูกปแบบเกียร์เนกูบอกเลยมึงอ่านหนังสือมึงไม่อ่าน 5 recently cade supplier.. น้านาทีหลังไไม่ด้ แล้วพวกมึงที่แกอว่าต่างเลาสายชีพเบื่อสามวันแล้วตอบาเดยว่ะมีหลายที่นเทคนโลยีมเตแต่มีที่มีที่สนน่าสใจมากเลยอาชีวะสนปะมึงสนปะน่าใจไม่รู้เลยวะตอดเลยวะตอบว่าจะต่อเทคโนโน้ีงานกันเลยกานมิแต่มีกูมีสองแนนกอยากตอบเราเลยมีอาหารแล้วเทคโนโลยี ไอ้ที่คโนยีนรยเรื่องด้าน,นอะไรดีกว่านะ่ะคือเขาองนใจเ่พราว่าเนี่ยชอบชอบคอมมากตัวเอ,อเนี่ยค้นหา,านี่เนะขาบอกว่าเป็นหลักสูตร,ร,ร,รที่เน้นการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการใช้กิจ ผู้เรียนได้รับการเรียนรทพอออกแบบต้องสานะ่หจัดการจุด่ต้นแบบฟอร์มยิกาเพื่อเตรียมพร้อมสู่การเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์พัฒนาระบบผู้ประกอบการต้องมเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริงครอบคลุมการเทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหาาสร้างนรัตการในที่จุดตนเดยวถ้าเราจะเรียนก็ได้มันต่อยอดได้อีกเนี่ยเอาไปละ ปรยดเลยนะเ้แต่ว่ามันต่อยอะฟังไม่ทันเลยพูดเร็วเหี้ยมึงไม่ทำอะไรจัพูดเร็วพูดเยอะชิปอายง่ายคือมันเป็นหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการประยุกต์ใช้ธุรกิจสื่อสารเอาแบบว่าง่ายสื่าเลยเรียนจริงทำจริงทุกอย่างน่าสนใจมากนใจ่าสนใจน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 ่ตอนน่้สนใน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใอาสนใจน่่านนสน่านใจสนใครสนใ่ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะมันเย็นแล้วนะเพื่อนตีนีไปได้ๆคุ่นี้มั้ล่ะเออไปตรีจะได้คับน่จะากรมะส้ไปาได้แวพได้เตยวิเลยอะไรมาสายกันดีดว่ะสองคนอ่ะใก่ดีไปไหนกันวาอะเออทำไมมันช้างี้วะเ๋ยวมาละ ติดติดต e ี่ยรถติดเออไออ่ยังไม่มาเลยยังเหงาเลไม่เห็นเลยหรอหรือว่ามันมาแล้วเนะอ๋อมันไม่ได้วัมันไม่มาไม่ได้มาคุณอ๋อ

มั้นก็ตลงตอนนี้ก็เอาที่เดินใช่ไหมใช่เอาที่เดินมั้นก็เอาเวลาชิวะแียน,นั้นไรน,นะโอเคปะเนี่ยโอเคโอเคโอ 嗯。